สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกล้องได้ป่ะบัดนี้เบิ่ง เออถึงแล้ว <laughs> ลืมไปบ่แม่นหน่วยเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นปีแล้ว
โดยสบายดีเด้อ มาลูกน้องตามลูกพี่มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ว้าว
มา
เวลาเป็นลูกพี่วะ
มา
เออ ช่างแม่ง
หนึ่งหนึ่ง
ไม่พูดอีกแล้ว
บักขี้ดื้อมันเมื่อไรโล่งอกแน่ <laughs> มันอยู่ยามใดมันจะเสียงปาก
สบายกล้องเลยสบาย
อ่ะสบายดี
พอบ้าน
เปลี่ยนแล้วบ่ของบ้านนะ
เปลี่ยนแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เย้ยตกได้ สั่นโคตรคอนมัน สั่น
พอดีแล้ว
โอ้ยจริงไม่จะพาไปหลัดของไปไปไป ขี่รถไปเขาหัว
เรียกทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวหัว หัวแล้วไม่ทุ่งหัวหัว
เนาะ
อ่ะ
เตียงนะจะย่อไปอย่างเดียวเอาพี่นะมางอยกันตอกนี่ดีกว่าเลย ไปแม่ทองไปไปเอาไก่สมบัติ
ไปไปหาไป
ตัวน้อยนะวะ
หาเตียงไป
เครื่องมันสิ
มามาตรงมา
เอาธงเอาเอาธงวะ เอาเตียงมาใส่อีกมันก็ยังตอกง่ายกว่าได้
มา เตียงมันเขาไม่ได้เป็นตอกให้ด้วย
ปะนางเสื่องไว้นะเดี๋ยวนี้บ่อยากให้ง่อยนะ ยำเปื้อนนะปะนาง
เออพาไม่เฮียน้ำเนาะ
แล้ววันไหนกรุณาบอกเด้อ
ใช่เขาแบบการุณาเลยพอ
แต่ที่ไหน
นี่ใช่ในกลางนี่หรอ
เย้โอ้โหโอ้ย
กลัว สิกวมได้บ่
ไปหาเลย เออไปยังไปยังไป
เออ
เออเออ โอเค
เอ็กโค
โอเค
มีแต่โกเลย
โอ
เออ
เอามันข้างเหรอ
เค
ได้แล้วได้แล้ว
ยังยัง
มาเอาเอาคนตีมาสิต่อให้เบิ่ง
เนี่ยเขาตีค่ะ หาตะปูเองนะ อะไรตะปูฮะ เดี๋ยวพาเลย
โอ้ยคอนมินมินนี่ไปพ้นเนี่ยมันนั่น
พาพาพา พาไม่ตกสิหัวข่อยทั้งเมีย
เออเออ
ลองลอง
เจ้าใหญ่ร้องของในหัวข่อยเป็นหัวเจ้า สบายดีแรงท้อง
ยัง อ่ะสบายดีเห็นอยู่บ่จะวางไว้ในนี้
ระหว่างกล้องนี่
มาไอ้สบายไปสิ เดี๋ยวก่อน
ยังไม่เห็น จับจอก
เออ
เรื่องใหม่ไหม
ไปเวลารถจักมาให้ขี่รถมา
ลืม
อะไรอีก
ขี่รถบื้น
โอ้อย่าลืมเลย
ลืมยัง
ลืม
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเด้อลองกันซื่อๆอ่ะมา
ไปตัวนี้ป่ะ
บ่เออตัวนั้นแหละนี่แหละ
เออ
เนี่ยไปอีกเลย
อืม อืม
ได้เนาะ
อืม
อืมอ่ะ
โอ้
อ่ะต่อไป
อ้ายเย็นขึ้นสมอง
พอป่ะ
อืมอันนี้ยังไม่พี่
เออเอา เอาตบตบสมุน
ใส่เล็กปูยังไงนี่ใส่นี่
ลูกแปด
แปด
แปด
แต่บ่
แต่รุ่นนี้ก็น้อยแปด นี่สองรุ่น
เออมาทางนี้ได้ก็ดีแล้วพอมันจะเป็นหัวเขาเนาะ ลืม ได้ถึงทางนี้เนาะพอมันจะไป ไป
อืมได้ เออเดี๋ยวพ่อ มามา
ไปอย่างท้อง
เดี๋ยวไป ได้ไหม
เป็นมันจากบางมันจะมีเหยียบนะเสียงดังกรอบๆนะ
อ่ะ
เพื่อนเจ็บนะเขาไปเฮ็ด
ตอบแล้วปะ
อืม
เป็นสิ่งของ
จมจมในคลิปอีกแล้ว
เป็นบอกขอโทษให้เลย
ป้าท้องลืมทางนี้บริแทบอันนี้ เส้นไปแบบไปตอกเลย
ตายด้วยบัดนี้
ไปไปทางพูดเลยบัดนี้
หักเลยบัดนี้
แตกเส้นอะไร
เด็กไปตอกทางผู้ก่อนไป
เอาไปก่อน
อะไรของมันวะ
มันมุนแล้วมัน
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยเป่าต่อนี่เนี่ย
เอาอยากจะหามาเลย
อ่า
เออ
นี่
ตอกเลย นี่เออตอกตรงนั้นแหละ
เอาเลยโอเคแล้วกัน ตอบไม่ได้ขึ้นแล้วนะมันรูปหรอก ทำไว้อยู่
ไปไปลัดพอไปไปลัดขี่รถไปบื้นๆไปบื้นๆ
โอ้
อืม
อืมตอก
ไปลัดขี่รถน้ำโผล่บ่มาจะคือ
แน่นบ่แน่น แน่นหรือบ่แน่น
อะไรวะมันเที่ยวกระปูนี่จะมัน ทิปได้นี่นะในกระเป๋านี่
บ่บ่
ไม่เราความรักแล้ว
ป้าเซลเซลเฮ้ย
ยาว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 มันมอง
แน่นอยู่
ว่ามออกนะอ่า
เดี๋ยวพ่อทุ่ง อย่าเสียอย่าเสียยืน
อืม
จะสิตอกลักกะสีใส่แล้ววันนี้ล่ะ
เออ
เออ
ข้าเจ้านี่กะ
ใส่ทีนี้แล้วก็สั่งกะทิใส่รู้แล้ว
ทั้งปนังแต่
เออ โอ้ยถามว่านั่งแต่งให้หน่อย
อ่ะ
มาแต่งแล้วอ่ะ
อยู่ทางกลางก็ได้
อืม
ได้อยู่
เหยียบรถ
เอา เอาคนตีมาเลยแม่บัดคนตีเลยเลยกระปู
ได้คนตี เอ้า
บ่บ่บ่
เลยกระปูบ่ผิด
ปกติมันบ่
ไอ้สบายใจเห็นเด้อ
อ๋อ ใครเราไฟยาง ลงมาดีไฟยาง ไม่ยางหรือไม่กูล่ะ
อ่อนเลยเนื้ออ่อน
ไม่ยางอ่อน ผมไม่ยางก็ไม่กู ไม่ยางก็ไม่กู เออ เออเอาไปเออนั่นแหละเออ
มาแจบบ่ อืม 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 เรียบร้อย
อืมเป็นไม่ได้
ตัวนี้เด้ตอกเลยเนาะตัวนี้
เออทำพอดีก็ต่อแล้ว
น่าจะพอดีแล้ว
บ่พอได้บ่บ่พอดีนะ
แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์
ปวดแขนเลย
เออเกิดมาสูง โอเคนะพี่น้อง กะสลาสิตอกหม่องแถวนี้แหละก็สิให้น้องทงไปตอกทางเทิงบัดนี้ พอน้องทงเป็นตัวน้อยสลาบ่มั่นใจว่าสลาตอกแน่นบ่นะ <laughs> ก็เลยให้น้องทงขึ้นไปแซมเปิลมันก่อน
ไปทดลองก่อนเนาะ
เออไปทดลองมันก่อน
ขากเนาะเอานี่เป็นตัวสำรอง
<laughs> ตัวสำรองนี่ใช่ตัวทดลอง
เออตัวทดลองอ่ะสำรองอันเดียวกันนะ คลิปนี้คงลงทีๆเนาะรอบนี้
รอที่องทีได้ได้ไม่ได้ได้
ฮะ
องทีได้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ทันเลย
เอาลงจะที เอาลงมือ มือละแปดสิบมันจะ
อ้าว โล
แม่นบ่ นั่นนั่นติไอ้สะบัดเอาอันนี้ตอกสังกะสีมาเลย ตะปูตอกสังกะสี
ยกให้เลย
ได้
โอ้เอาเป็นเรื่องก่อน
จับมันเด้อ งานนี้มาคู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไอ้น้องเอ้ย มาเบิ่งให้แน่
ว่าจังได้ สิให้ตอกแล้วว่าสิตอกให้แล้วเลยบ่น่ะ
บ่แล้วขอให้เจ้าเบิ่งก่อนบ่แม่นว่าสิต่อให้แล้วสิให้เจ้าต่ออยู่ดอก
อย่ามาแบ่งให้เฮาได้
<laughs>
ได้แล้ว หรือว่าสิยับเขาอีกบ่
พอดีบ่
จะเอานี่ขึ้นติ
บ่
เอา
แบบนั้นแล้ว
เอาแบบนี้บ่เอาเขาอีก
เออ
เออ
พอดีบ่ ฮะ
อืมบ่ดีละ
เอาได้แล้ว
มันบ่หลายคันมันบ่หลาย หลายไปตาม ใช่
มา
เนาะ
นะ
มา
อ๋อวิน
อืม
ได้
วินวิ่ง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 เลย โอ้ผมไปไม่ได้ไง
อ้าบางกล่องเขาขัดอะไรอะไรเนี่ย
บอบอบอขาเดียวขาเดียวโอ้
บ่ได้บัง
อยู่เทิงคักขนาดเลยพ่อพี่น้องบ่ได้บังเลยเต็มเต็ม
เห็นครับเห็นครับเห็นเต็มๆเลย
บ่ได้บังค่ะเต็มเต็ม
บ่ได้บังกล่องเลยแต่เต็ม
เต็มๆเลยพุ่น
เออเต็มเต็ม
เต็ม
เต็มๆเลย
โตบัดโตอ้วนมาเต็มเต็มเลยล่ะ
อืม ตรงเตียงหลังคาโอ้ยพี่น้อง
มีทั่วป่าอยู่ว่าทง
บ่ได้บ้งเออบ่ได้บ้ง
บ่ได้ผม
เออ
บ่ได้บังนะจะเด้ บ่ได้บังจะซื่อๆเลย
แม่นบ่
สบายดีก็ไม่เป็นไร
สบายดีแล้ว
เอาเอาเปิด
โอ้
ใจสบายดีจักรอบปะนางว่ะ
สบายดี มันหลายกล่องเนาะภาพบ่เห็น
ว่า นี่นี่แหละคนดังเนาะ
<laughs> คนดัง
กล้องก็เลยหันใส่ลายนะ
แม่น
คนดังใน ยูทูบ
ก็เลยบ่เห็น
เอาดีๆนะน้องพงษ์เลย
ดีซำนี้แล้วใจดีซำใด
ทำนี่บ่
ดีสำนี้ใจดีซำได้
ตะเวน ตะเวนลงเลยที่เย็นๆนะเหอะมันแรกไล่
ตกไปตกที่เลย
ทอดเลยใช้ก็คือ
เป็นได้ความรู้สึกวังเวงอยู่บ่
รู้สึกว่าเด้ง
ตอกขี้มัน
เหมือนว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวเลย
ตอกขี้มัน
หืม
ตอกขี้มัน
เอาหิวสักทีนะ
นี่ปกติ โอเค
ไอ้มานั้นเขา
ปกตินี่ก็ได้นะ
ตั้งใจ โอ้ย คงให้กับทำ รู้จัก
เรามันเอาไปยืนอยู่พุ่นอยู่พี่ผมไม่ยืน
เอ้ยทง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 ตะปู ไว้มาที่ปี
เออ
ทั้งที่มีเสน่ห์แท้จริง เอาความเนียนความ
พ่ออยู่มาเลยดวงดวง
ไม่ทอง บ่พอเลยสังกะสีใส่ได้สี่แผ่นเทิงสี่แผ่นก็พออะไรแปดแผ่น เออ
มีแผ่นนี้หากระสามเนาะ
เออ บ่พอติไข่ข้าคือกันเลยโอ้ยติดหัวข่อยได้เลย
อ๋อ จักล่องนะ
เฮ้ย หวาดเสียว
กวมสอง กบสองกบสอง กบสองล่อง
ฮะ รวมสองร่องเลยดิฮะ
กบสอง กบสอง
ถือว่า ก็สองร่องเต็มเลย
เอาตัวนี้ขวบลงดิ
ฮะ
ขวบลงที่บอก
บ่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เกิดอะไรบ่
ถึงแล้ว แม่นบ่วะเนาะเอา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 ก่อนเด้อ
ก็ถือเลยดิ
ถึงบ่
ถือแล้ว
หรือบ่ถึง
ถือแล้วถือแล้ว
ฮะ เบิ่งกันดีๆแล้วพวกเจ้าเอ้ย
บ่บ่ได้ถือได้ทองไอ้บ่ย่อกระทง
ใครก็ว่าอยู่ได้อะไรนี่ลงหลุมเนาะ
ขวบลงอันนี้ฮะเขายังบอกขวบลง มันง่ายขึ้น
เออ
ไม่ต้องขวบสิจ้ากระทงเด้อ
เออบ่
นั่นแหละจังแม่น เจ้าสิมาเป็นสร้างน้องข่อยยังต้องต้องอะไร
เขาก็ว่า เบิ่งมัน
เอาแบบนั้นบ่
เออ
อ่า
มีแล้วน้องไอ้น้อง
ไม่ใช่น้อย
โอเคโอเคโอเค โทษทีเมื่อกี้ผิดพลาด ผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไร อภัยได้
ไปกันได้
ได้ถูกแล้วเนาะ มันเซี่ยว ผมยังหรอก
บอกกันได้เลย
มีแต่เฮามุงให้มันแล้วมื้อนี้กันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกี่ยวเห็ดทำไมมันสิทำเลย
มีคำนะ
ไปบันโคกอีก
ไปเป็นคู่
แล้วเด้อเด้
จะไปแล้วบัดนี้
เฮ้ย
เขายังมาตอกว่าไง
ได้แล้ว
นี่ ขนาดจะได้จะพูดไปทางหุ่นเลิกก็ได้ให้สมันยินให้จะตอบทางหุ่นเลย
อันตราย
โอ้เอาเจ้าไม้ไปกาดเขียนเลย
เหรอ
เออ
ดึงหน้าไปเลย
เออ
ดึงไม่กลับ กลับแล้ว
ไปไกลบนเลย
กลับแล้ว
เออจะเรียกต่อไป ยังมีทั้งที่อันพูดเออ
เฮ้ยเสียว
เอาแบบเอามาการไปแบบมันก็สิลบแล้วในทางตีจะนี่ตรง
ฮะ
ทางตีจะให้ดีๆไม่ตีจะให้มันจ่ายจะมันจะพลิกลบเลยเออ
โอ้ไปทำมันแล้ว
เอาไม่ไม่ด้วย ไม่ฉันนี่มันหวาดเสียวเกินไป
มันงอไปแล้ว
ไม่ไหวเนาะ
เนี่ยตัวขวามันเลย
เอาไม้ตัวน้อยนะมาก็ได้ เอามาจากสองอัน
ไม่ ไม่
มันใหญ่โพดเห็นว่าก็ได้
มันใหญ่พวก
โอ้ยมันใหญ่กะดีแห้งดีเหรอวะ
โอ้เล็กกูได้
โพด
บอกตะปูบ่นะ
สอด
เอ้ามานั่งเลยยังไม่เหยียบตะปูเลยไปทำว่างกับดักเลย
ขวบไม่ได้ขวบไม่ได้ขวบ เออขวบไม่ขวบไม่
ได้แล้ว
ไม่ไม่เหยียบผมว่าเป็นเหยียบ
อ่ะก็บ่เป็นหยังดอก
มาหา อะไรวะ
มามาได้แหละ
ไม่ได้แล้ว
เป็นบ่ ถือบ่
นั่นได้เวลามันบ่ได้ละ เออตอกตอกถึงได้ละ
ได้บ่
ควบลง เออ
ตัวนี้มันเงิงตัวนี้มัน
ฮะ
ตัวนั้นเงิง
เอาบอกเงื่อนที่มาหากระตอกเขา มีใส่เบอร์
ไม่ต้องไปตอกหัวตัว
ตาว่ามันเงิง
เออไอ้สมบัติตอกนี่ก่อนเลย มา
ตาว่าตาว่ามันเงิง
เออ ยิงทีแล้วมาดิ ได้แล้ว
นี่มันจึงถือ
บ่เถอะมันง่ายขึ้นน่ะนะ
ง่ายขึ้นง่าย
เออเนาะ
อ้อ เออ
ถือว่าเลย
อย่ามาเอาลงเอาขึ้นไป เออ
ไปไปไป เดี๋ยวต่อ
อืม
ต่อรับ
ได้ปะ
เออ
มือก็ได้บ่ต้อง
เอาเอาพอดีบอกหรือว่าเอาลง
ดีวะ
ย้ำมาอีกที
อย่าไปอีกอยู่อยู่พูดไป
เออจะแบบนี้เหรอ
ย้ำมาอีกอย่าพอเอานั่น
บอบอไม่พูดไม่เมือง พูดมันลมเพิ่ง เอาว่ามาอยู่อย่างนี้
โอ้ ตูดลงก็ว่านะ
ได้บ่ ทอง
มันกลายบ่เลยย้ำมาอีกได้ปะ
ฮะ
พอดีแล้วบ่
พอดีแล้วพอดีแล้ว
อ่าพอดีก็ ลุยเลย
ตอกแต่มันเดียว
มาเลยมาเลย
จะคนละบอลได้
เขาเพิ่งตอกไป
เอา หาย เอาเชื่อมพูด ตะปูตะคำชี้ไหมครับ
ไปดี
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
เจ้าดอกนี้ ในก็เที่ยวนะ
เย็นจะนอนกันแล้วแล้ว
อื่นกันแล้ว ไม่
ฮะ หัววะ
ไว้สิ้นเดือน
ลืมไปว่าคุณต้องเลยเนาะ ใส่ไปตัวนั้นซ่อนมาเลยเนาะ
ยาวมาก
ยังไม่ เหยียบเดียวกับข้าวข้าว
ผมลงหมดเลย ได้แล้วก็ถือว่า
ดูเลยที่เดี๋ยวลงมานี่เลย แล้ว
โอเคเนาะ ทง เจะไปส่งไปนั่งเดียวเดียว
ฮะ
จะส่งไปนั่งคันเดียวนะ ไปนั่ง เอาจักมือหน่อยเด้อ
มันคิดว่าก็ มันยาวเกินไปบ่จัง
ห้ากันเลยที่เจ็ดป้างขอยสามเลย โดยเนาะพ่อพี่น้องสลากกระเทจบขีป้าโดยโทรศัพท์ข่อยพร้อมได้นี่กล่อง <laughs> เลย
ได้สองภาพของเรา
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง มาโอ้ยสบายดีเรื่องท้องไปส่งปะนางก่อน
โดยสบายดี
สบายดีไอ้สมบัติ
โดยสบายดี
ของเฮาสต็อปไว้ก่อนก็ได้เด้อ
เฮ็ดเฮ็ดถ่าก่อนเด้อ
โดย
มาอะไรก็เก็บรถบัดนี้
โดย
เอาก็ได้เด้อเอ้ยล่ะ
สลากก็สิจะจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้อง
สต็อปไว้ให้แน่
ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขุสุขคนเนาะ
ว่า สต็อปของอัน สต็อปของทาง
แล้วก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆที่หางานแล้วก็หาคลิปให้สลาได้ถ่ายเนาะพ่อพี่น้องโดย ก็ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ ปะนาง
เออสบายดี
เป็นจะได้งามบ่
สต็อปแล้วของเฮานะ
ค่ะ ฝีมืออยู่เด้
ไม่สร้างโครงกับสร้างหลางเนาะ โดย